สวัสดีค่ะ พบกับช่องมิยูกิ ชาแนล นะตอนนี้ เลิกงานแล้วนะพี่ๆ ลมเย็น กำลัง เดินไปเอกินะคะ นี่ มันไหมเงียบเงียบนะ ถึงเวลามาก็เข้าอยู่บ้านใครบ้านมันนะคะ วันนี้ก็พาหมามาเดินเล่น ตอนกลางคืนเพราะตอนเย็นบางทีรถมันเยอะเนาะพี่ๆเนาะ แต่ถ้าพา คนญี่ปุ่นนะเขาจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าพาน้องหมามาเดินเนี่ย เขาจะมีถุงมีน้ำมีอะไรแล้วก็ เวลาแบบ หมาขี้เนาะหรือ หมาขี้เขาจะเก็บใส่ถุงใส่อะไร ถ้าไม่ทำนะพี่ๆเขาจะมีกล้องจับนะ มีกล้องจับภาพเลยนะ ก็เห็นไหมถนนญี่ปุ่นสะอาดจะไม่ค่อย มีขี้หมาเยอะมีก็มีแบบนิดๆหน่อยๆนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะ รักษากฎเกณฑ์กัน ดีมากๆเลยนะคะ พูดไปเดินไปเหนื่อย วันนี้มี OT 1 ชั่วโมงเนาะ ก็เลยทำนะพี่ๆเพราะว่า แค่1 ชั่วโมงเอง มันก็จะมีแบบเหนื่อยช่วงนี้แหละค่ะพี่ๆช่วง เราทำโอทำอะไร แต่เวลาเราเห็นเงินเดือนเงี้ยมันก็จะ หายเหนื่อยเนาะเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับที่เรา ทำงานคุ้มค่ากับที่เราอดทนยืนทำงานแบบนี้ค่ะ นี่แหละชีวิตคนญี่ปุ่นนะคะ ชีวิตคนไทย ในต่างประเทศเนาะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกันทุกคนนะคะ นี่ฝั่งก็ตึกใหญ่เลย ห้องเช่าเนาะ อพาร์ตเมนต์ ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นจะเยอะ แถวบ้านหนิวก็มีนะเริ่มมี แต่ก็ยังคงแบบว่าหมู่บ้านไว้อยู่ บรรยากาศ บ้านที่ตรงนี้กว้างมากเลยพี่ๆ ถ้ามาทำบ้านนะโอ้โห อย่างสวยอะ อย่างหรูเลยอะ โชคดีฝนไม่ตก ไม่งั้นยุ่งเลยค่ะ แถวนี้ก็ใกล้ฐานทัพเหมือนกันนะ เครื่องบินลงเครื่องบินรบ บินว่อนเลย เขียว เห็นร้านแขกแล้วคิดถึง อาหารบ้านเรานะ ผัดกะเพรา ง่ายๆ เนาะ เห็นแล้วก็กลิ่นหอม แต่เครื่องเทศเขาจะ แรงนิดนึง สำหรับหนูนะ แต่ถ้าเป็น KFC ไก่เผ็ดเนี้ย อร่อย โอ้ยนี่ เพิ่งเห็นนะคนแต่งตัวเป็นคล้ายๆแบบ เนี่ยโรเลียโอ้ย เพิ่งเห็นกับตาตัวเองก็วันนี้นะคะเนาะ ใช่ เนี่ยญี่ปุ่นเขาจะแต่งแบบคอสเพลย์อย่างเงี้ยแหละค่ะพี่ๆเดิน ไม่มีใครมาว่าไม่มีใครนะเพราะว่าถือว่าเป็นสิทธิเนาะส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวรออะไรเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไป ฮาราจูกุสักวันหนึ่ง ไปเที่ยวกัน คนก็เลิกงานกันเยอะ มือไปโดน แล้วเราก็แต้มบัตรเนาะ ไม่ต้องวิ่งนะเลิกงานแล้ว เหนื่อย <sighs> นี่นะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะพี่คือเริ่มหนาวแล้วไง เริ่มหนาวก็จะมืดเร็วนะถ้าหน้าร้อนนี่คือแบบแดดจ้าเลยนะ